Krutoo เพิ่งฉลองครบรอบ 21 ปีไปวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันว่าปัจจุบันเนี่ย Krutoo เราดูแลนักเรียน กันอยู่มากน้อยแค่ไหนบ้างนะครับวันนี้อยู่กับครูต่ายครับโอเคครูต่ายครับปัจจุบันเนี่ย Krutoo มีนักเรียนที่ active อยู่ในระบบเนี้ยกี่คนครับ
อ๋อโอเคเราเพิ่งเช็คกันนะคะ <laughs> จริงๆเราเพิ่งเช็คจากตัวระบบของเราเองก็พบว่าเด็กที่ active ใน 1 ปีเนี่ยอยู่ที่
อืม
1,376 คน
โอ้โห
อันนี้คือเด็ก part time ค่ะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีเด็ก
ครับ
full time คือเรียนกับเราเต็มตัวเลยใช้
อืม
service ที่เราก็คือตั้งแต่สมัครโรงเรียนสมัครมหาวิทยาลัยสมัครสอบกับเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ ครับ
60 คน
อ๋อ
จริงๆประมาณ
โอเค
1,376 ค่ะจากทั้งหมดที่ active ภายใน 1 ปี
ครับ
จาก 1,376 เนี่ยแบ่งออกเป็นเด็ก prep เด็กเล็กอายุต่ำกว่า 13 ขวบเนี่ย
ครับ
ประมาณ 35% ค่ะแล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นเด็กที่เป็นเลเวลโตขึ้นมาหน่อยก็คือ 13 ขวบขึ้นค่ะ
อืม ครับ ครับ อ๋อโอเคครับก็ นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยครับมาจากระบบไหนครับไทยหรือว่าอินเตอร์หรือว่า
ส่วนใหญ่ยังเป็นระบบอินเตอร์ค่ะเพราะว่าเราทำระบบอินเตอร์เนาะ <laughs> แล้วก็แต่ว่าก็จะมีเด็กไทยที่เริ่มสนใจ
ครับ อืม ครับ
จากการปากต่อปากจากผลงานของรุ่นพี่
หรือว่าอยากจะย้ายระบบ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเยอะหน่อย
แล้วก็การย้ายระบบเนี่ยก็จะเริ่มมีการเตรียมตัวจากระบบไทยเพื่อ transfer สู่ระบบอินเตอร์
อ๋อครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ transfer ตั้งแต่เลเวลที่เล็กหน่อยคือเตรียมตัวย้ายเข้าอินเตอร์ในวัยแบบ year 7 year 8 year 9หรือว่าการจบตอนช่วงม.ต้นหรือการจบตอนช่วงที่จะเข้ามหาวิทยาลัยก็เป็นช่วงที่เข้ามาหาเราเยอะเพิ่มขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับ อาจจะเป็นช่วงเตรียมตัวจะไปเรียนโรงเรียน top ในอังกฤษ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าครับผม
อาจจะมาทำโปรแกรมเป็น
โอเค
one year igcse one year A level 2 year A level อะไรเงี้ยก็คือเป็นส่วนที่เรา
ครับ
serve provide ให้เขา
โอเคได้ครับ
ค่ะ
เราเปิดมาที่เนี่ย Krutoo เปิดมา 21 ปีแล้ว เรามีแบบตัวอย่าง success story มันต้องเยอะแล้วล่ะเรามีตัวอย่างอะไรบางอย่างไหมที่เราอยากจะพูดถึง
ค่ะ ขออนุญาตเล่าตัวอย่างจากเคสที่ เป็นการพลิกแล้วกัน
ครับ
รู้สึกว่าเป็นเคสที่แบบประสบความสำเร็จจากการ แนะนำการวางแผนและก็การทำงานร่วมกันของทีมเรา
อืมอืม อืม ครับ
ทีมครูเด็กแล้วก็คุณพ่อคุณแม่
ครับ
เคสที่ยังมาพูดถึงไม่ได้เพราะยังเป็นเคสใหม่ <laughs> ก็คือเด็กที่เพิ่งได้เคมบริดจ์
อ้าวครับ
ก็คือเด็กจากโรงเรียนไทยนะคะ
ครับ
จบม.6 แล้วก็ สมัครมหาวิทยาลัย top ในไทยได้แล้ว
อืม
แต่เราต้องการปรับเกม
ครับ
ให้ไปสู่มหาวิทยาลัยที่ top ขึ้นก็คือมีการทำเป็น
ครับ
one year A level
ครับ
แล้วก็สมัครมหาวิทยาลัยที่อังกฤษผ่าน UCAS Center ของเราก็ได้
อืม ครับ
Cambridge
โอเค
อันนี้คือจบม.6 แล้วทำ
ครับ
one year A level แล้วก็เข้า
ครับ ครับ
เคสที่ 2 ที่จริงๆแต่ก็ชอบเพราะว่าเป็นเคสจากเด็กโรงเรียนไทยเหมือนกัน
ครับ
มันเป็นเคสพลิกอะค่ะมันเป็นเคสแบบปรับเกม
ครับ อืม อืม
ก็คือทำ igcse
ครับ
เริ่มเรียนก่อนตอนคู่กับตอนที่เด็กยังอยู่ม.3 ตอนจบม .3 ปุ๊บชัดเจนแล้วว่าฉันจะไปอังกฤษ
อืมอืม ไปกิจแน่
ก็เลยมาทำเป็น one year igcse ที่เราเพิ่มเติมต่อ
ๆครับ
เคสนั้นเก็บ igcse แต่จำจำนวนเป๊ะๆไม่ได้น่าจะประมาณ 9 ตัว up อะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
A star
ครับ
ในระหว่างทางก็คือเตรียมตัวในการยื่นโรงเรียน top ที่อังกฤษเป็น day school ด้วยนะคะแล้วก็เข้าเป็นจบเข้าไปไปเข้าเป็น
ครับ อืม
day school ที่อังกฤษเป็น top 2 ปีค่ะก็คือเป็น day school แล้วก็ตอนนี้ก็คือเข้า LSE
โอ้ครับ
ใช่ค่ะก็เป็นการ transform จากตัวระบบไทยเข้า IG
ครับ จากไทยไป
เป็นบันไดที่เรา1
รับแบบ
step แล้วก็ขึ้นของ2ปีสุดท้าย
เหมือนเรา ใช้ค่อยอะไรเหมือนเรา มาเพาะมาฟูมฟักที่เราก่อนที่จะ
ใช่ค่ะ
ไปเติบโตที่นั่น
ใช่
นะครับโอเค
แล้วก็เคสอีกอันหนึ่งที่แต่ชอบเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเคสที่ คุณแม่พาน้องย้ายระบบ
ครับ
จากระบบ อเมริกันแล้วย้ายไปอยู่ 2 ปีสุดท้ายคือไปเข้า Sixth Form College ที่อังกฤษ
อ๋อครับ
แล้วตอนที่เขาอยู่ American School ในไทยเนี่ยจริงๆเขาเป็นเด็กหัวดีนะคะเป็นเด็กคะแนนดี
ครับ
แต่ตอนย้ายไปเนี่ยด้วยความที่ไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องของการเปลี่ยนระบบ
อือฮึ ครับ ครับ
หรือการเรียนการสอนที่มันแตกต่างกันไปอยู่เทอมแรก2เทอมแรกคะแนนก็ดิ่ง
อือฮึ
down
อืมอืม
ดิ่งลงพื้นเลย แล้วน้องก็เสียความมั่นใจในเรื่องของการเรียน คุณแม่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
ครับ ครับ
คุณแม่คิดว่าเอ๊ะถ้าเรียนพิเศษอาจจะดีขึ้น แต่จริงๆกลายเป็นเคสนี้ตอนที่เราเจอแล้วเราใช้ประสบการณ์ของการทำงานที่เราอะค่ะวางแผน
ครับ อือฮึ อืม
จัดการลองวางข้อสอบให้น้อง test ครูก็เลยตอบมาได้ว่าปัญหามันเกิดจากตอนที่เขาเปลี่ยนระบบ
ครับ อ๋อครับ
เขามีความรู้แต่เขาไม่สามารถตอบให้ตรงตามที่ระบบอังกฤษต้องการได้
ครับ
ก็เลยออกมาทำเป็น one year A level
อ๋อครับ
แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัย top ที่อังกฤษเคสนี้หลาย A star เหมือนกันค่ะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็อีกเคสหนึ่งขออนุญาตแชร์บ้างนะครับก็คือเป็นเคสที่ เป็นเคสแก้เกมแล้วกันนะครับก็คือน้องจบ Year 12 มาด้วย เกรด end of year ของโรงเรียนที่ไม่ค่อยดีมากและนั่นจะส่งผลต่อ
อืม
predicted grade ของน้องที่จะไม่ดีแต่ว่า key สำคัญของน้องคนนี้ก็คือว่า เขาอยู่ในหลักสูตรที่ไม่เหมาะกับเขา
อืม
ไม่ได้พูดว่าหลักสูตรไม่ดีนะครับแต่หลักสูตรนั้นไม่เหมาะกับเขาคือตอนที่เจอน้องเขาเนี่ยเห็น school report เขาอะด้วยประสบการณ์เราอะเรารู้เลยว่า น้องคนนี้เหมาะกับ A level มากกว่า คือ A level เนี่ยเหมาะกับเด็กที่มีความชัดเจนว่า ความชอบเขาเนี่ยคืออยู่ตรงเนี้ย
อืม
ถ้าเขาเรียนแบบ3หรือ4วิชาเนี่ยแล้วหมกมุ่นอยู่ตรงนี้ใน1ปีหรือ2ปีแล้วทำได้ดีมากๆเนี่ย อันนี้คือเหมาะกับ A level แล้วเราเห็นแบบ school report เขารู้เลยว่าเด็กคนนี้เหมาะกับ A level แล้วรู้เลยว่าเด็กคนนี้ถ้าอยู่ในหลักสูตรเดิมต่อเขาเข้า U Top ที่ใฝ่ฝันไว้ไม่ได้แน่ๆสุดท้ายแล้วโอเคเขาเชื่อแล้วก็มาทุ่มเทในการเปลี่ยนมาเรียน A level 1 ปีกับเราสุดท้ายเขาเข้า Imperial ได้
Imperial ใช่ค่ะ
นะครับเป็นหนึ่งเคสที่ภูมิใจมาก
ใช่
นะครับ
พี่เดีย พูดถึงก็เลยคิดถึงอีกเคสหนึ่งของ Imperial เหมือนกันก็เป็นกรณีของการ gap year คือต่อให้คุณจบ
อ๋อครับ
year 13 แล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วมันเกิดอาจจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของตอนยื่นหรือตอนทำเกรดยังไงก็แล้วแต่การ
ครับ
gap year เนี่ยจะทำให้คุณยังเดินไปถึงเป้าหมายอันเดิมที่คุณเคยตั้งไว้ได้
ครับ
ค่ะ
คือถ้าจะให้เล่าจริงๆอ่ะเป็นชั่วโมงก็ไม่จบ
ใช่ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่า 21 ปีที่ Krutoo อยู่มาหรือว่าที่ผมกับครูต่ายอยู่มาเนี่ยก็10
ค่ะ
15 16 ปีอะไรอย่างเงี้ย
15 ปีเอ้ยเกินค่ะประมาณ 18
17 โอเค
ใช่ค่ะ
คือเราอยู่กันมาเนี่ยเรามี success story เยอะมากแต่สิ่งที่อยากให้ คุณพ่อคุณแม่หรือน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่สังเกตคือว่า story ของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อมาเสมอว่า Plan ที่ดีอ่ะมันต้อง tailor made
อืม
เส้นทางในการศึกษาของเด็กแต่ละคนอ่ะมันต้องเป็นของคนคนนั้นนะครับซึ่งถ้าใครเชื่อเหมือนกัน อยากให้มาเจอกันมาเริ่มต้นตั้งแต่ step แรกด้วยกันก็คือการวางแผน นะครับก็แล้วเรามี service ระหว่างทางที่จะช่วยเหลือน้องได้อีกนะครับ
เพิ่มเติมจากของ ที่ครูเดียพูดนิดนึงค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนที่คิดว่าฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทำไมฉันต้องเข้ามาคุย แต่จากประสบการณ์ในการนั่งห้อง consult มาหลายปีอะค่ะทุกบ้านที่เข้ามาเนี่ย มักจะมีจุดที่ตัวเองไม่รู้
อ๋อ
ขาด
ครับ
หรือมีปัญหาที่จริงๆแล้วมันทำได้ดีกว่านั้นหรือการพัฒนาที่มันทำได้สูงกว่านั้น
คือบางทีอ่ะสิ่งที่น่าสงสารคือว่า เขารู้สึกเขามีปัญหาแต่ความจริงแล้วอ่ะทั้งคลาสเขาตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ
ปัญหาเดียวกันทั้งคลาสแต่ว่าพอเขามองรอบตัวแล้วอ้าวเหมือนกันหมดก็เลยไม่รู้สึกว่ามีปัญหาแต่พอมองข้ามโรงเรียนอ่ะมองข้ามโรงเรียนไปสู่เรียนที่แบบอาจจะดีกว่าเขาอย่างเงี้ยกลายว่ามีปัญหาทั้งคลาสแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็คือแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้มาคุยกัน
ค่ะ
หรือไม่ต้องคิดว่ามีปัญหาก็ได้
ค่ะ
มีความฝันก็ได้แล้วอยากจะรู้ว่าจะไปสู่ความฝันได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ อืม
เราก็มาคุยกันได้เหมือนกันนะครับก็ทีม consult เรา รอให้จะพบกับน้องทุกท่านนะครับก็นัดหมายกันมาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ